ลืองเลย มา ลุยเลยครับ รสชาติ ป๊าด ไข่ รสชาติของไข่มันพี่น้อง เบิ่ง มันเหลืองข้างในนี่ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับ พบพ้อกับผม จ่ากวางชาแนลครับพี่น้องครับ เทื่อแรกครับพี่น้องครับ เห็นพี่น้องเพิ่นกินอยู่ในช่องหลายๆ นะครับ จ่ากวางก็เลยเอามาลองเบิ่งเนาะ เพิ่นว่าปูขนมปังนะครับ ใหญ่บ่พี่น้องเบิ่ง ฝ่ามือจ่ากวางนี่ 4 นิ้วนี่บ่ได้เกิ่งฮอดปูสองตัวนี่ครับพี่น้อง เอามาลองกินเบิ่งครับพี่น้อง กับน้ำจิ้มซีฟู้ด บรรยากาศกลางทุ่งนา อันทางใต้นี่เป็นสะเดาดินหรือผักแก่นขมพี่น้อง สดก็ได้ หรือว่าลวกก็ได้เนาะพี่น้อง มา ทุบแล้ว จ่ากวางทุบไปแล้วนะครับ เพิ่นว่ามีไข่ข้างในนี่ โอ้โห ผมก็อยากฮู้รสชาติคือกันพี่น้อง <laughs> ก็สิเอามาลองเบิ่ง เบิ่งดู โอ้ เบิ่งเด้อ เอาแกะออกก่อน โอ้ ไข่เว้ยพี่น้อง มีไข่พี่น้องครับ โชคดีแล้วบัดนี้ <laughs> คือจั่งเพิ่นว่าลองเนาะ เอา ขอ <laughs> เฮ็ดจั่งใด เออ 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 ไปได้อยู่พี่น้อง โอ้ เบิ่ง ลองเบิ่งคือจั่งเขาเจ้าเฮ็ดนั่นล่ะพี่น้อง เบิ่ง มาด พี่น้องเอ้ย สมัครคักแท้เนาะ <laughs> ไข่เหลืองเลย มา ลุยเลยครับ รสชาติ ป๊าด ไข่ รสชาติของไข่มันพี่น้อง เบิ่ง มันเหลืองข้างในนี่ สะเดาดินแบบสด บ่ฮู้ครับเป็นจั่งใด แต่ว่าสรุปแล้วการทดลองนี่เป็นผลสำเร็จ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ เบิ่ง เดี๋ยว มันต้อง เอ้า โอ้ ข้างในก็มีอีก เบิ่งดู เอากินส่ำนี้บ่พี่น้อง <laughs> โอ้ อันนี้เป็น อันนี้มัน สิเหลือก็สิเป็นขามันเด้ เบิ่งแล้ว โอ้ อันมันกินได้บ่พี่น้อง <laughs> บ่เคยพี่น้อง แต่ว่านี่กินได้บ่ เอาลองเบิ่ง นี่ หม่องนี่ได้บ่ ขากับพวกนั้น ขาก็กินได้ แต่ว่า โอ้ พี่น้อง เอาลองเบิ่งหม่องนี้ก่อน แงะมันออกเบิดนะ อันนี้บ่เอา มันหยังมันพี่น้อง มาเฮ็ดให้จ่ากวางงงแท้น้อง <laughs> เอามา หม่องนี้ก็แม่น นี่ ต้อง คันเป็นปูนี่ใช้ความพยายามเนี่ย มันเหมือนเฮากินปูม้าแหล้วพี่น้อง นั่น นี่ ขาเอาไว้จะแหนทีหลัง สมที่เขาเจ้าเอามารีวิวให้กินนี่เด้อพี่น้อง แซ่บอยู่ครับ มา ตัวต่อไป ตัวต่อไปนะเฮ็ดแบบใหม่ เดี๋ยว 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 โอ้โห ตัวนี้เต็มท้อง โอ้ย อันนี้เต็มครับ เต็มพี่น้อง เต็ม มา อย่างกี้ เดี๋ยว อันนี้ออกก่อน ช้อนตักกินนี่แหละ ไข่มันครับพี่น้อง ไข่มันมัน อุ้ย กิ่งไปใส่ละ มานี่ คักขนาดเด้พี่น้อง เป็นคือจั่งเพิ่นว่าคือ เอามาลองเบิ่งนำเพิ่นนะพี่น้อง เห็นเพิ่นกินหลายช่องแล้ว จ่ากวางก็เลยแบบเอามาลองเบิ่งกันนะ สรุปแล้ว โอ้ แม่นคือจั่งเพิ่นว่าอยู่ เอา ส่วนขาส่วนหยังมันก็คือจั่งปูม้านี่แหละครับ โดยรวมแล้ว มันสิมีไข่อยู่ข้างบนนะ แต่ว่าคันสิมาหักขาหักหยังก็สิเทื่อสิกินได้เนาะพี่น้องเนาะ เอา เดี๋ยวจักหน่อย ม้วนผักกับแจ่ว แจ่วก็แซ่บ เอาพี่น้องครับ ลองเอามาเบิ่งนะครับ เห็นพี่น้องเพิ่นกิน แล้วก็จ่ากวางก็เลยว่าอยากเอามาลองเบิ่งว่ามันเป็นรสชาติจั่งใดนะครับ สรุปแล้วมันเป็นไข่นะครับ ไข่ด้วยปริมาณของโตของมันนะครับ มันสิน้อยมันสิใหญ่ขนาดใดมันก็แล้วตั้งแต่ขนาดของโตของมัน โตใหญ่มันก็สิมีไข่หลายนะครับ เอามาจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแหน่ แล้วก็ผักชีแหน่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอิหยังก็คือโหระพานะครับ แล้วตั้งแต่ผู้ถนัดเนาะพี่น้อง แตงนำแหน่นะครับ ฝากพี่ต้อนน้องทุกท่านนะครับเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้กับจ่ากวางทุกๆ มื้อนะครับ ทุกๆ คอมเมนต์นะครับ ที่ส่งกำลังใจให้จ่ากวางเฮ็ดคลิปใหม่ๆ ฝากพี่ต้อนน้องทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ